การแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ ต่อจากครูนิ่งนะคะ คาบก่อนครูสอนห้อง3ทิ้งไว้คือสมการเนาะ แต่ว่าครูนิ่งสอนไปเยอะแล้วครูดูครูเห็นใน สไลด์ต่างๆ แล้วก็ วิดีโอที่ครูนิ่งทิ้งไว้อะ เมื่อคืนครูได้ยินว่าห้องหนึ่งไปเรียนอีก กับครูนิ่งต่างหากครูก็เลย เป็นการทบทวนเพราะว่าคาบหน้าวันจันทร์ เราจะสอบ ทำข้อสอบแบบออนไลน์ ส่งมาเลย ทีนี้เรื่องนี้คือการแก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวมาดู การแก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวคือ การแก้อสมการเนี่ยคือการหาคำตอบของอสมการ อันนี้ไม่มีกฎเกณฑ์อย่างนี้ก็คือหลักการของการแก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ก็คือ การย้ายตัวแปร ไว้ ไปไว้ข้างเดียวกันและย้ายตัวเลขไว้ข้างเดียวกัน เดิมทางคณิตศาสตร์เนี่ยเราจะไม่ค่อยพูดว่าย้ายแต่ตอนนี้คือครูให้เข้าใจง่ายๆทางคณิตศาสตร์เขาจะเป็นบวกเข้าลบออกอย่างเงี้ยที่ครูสอนอะของสมการเราเรียนไปแล้วพวกที่ มีหลักการมีสมบัตินะ อันนี้คือถ้ามีเศษส่วน ให้ กำจัดตัวส่วนโดยใช้คอรนอคูณตลอดอันนี้เป็นกฎเกณฑ์ที่2แต่ข้อควรระวังคืออันเนี้ย มาร์กไว้เลยข้อควรระวังคือถ้านำจำนวนลบไปคูณหรือหารจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายของอสมการเป็นเครื่องหมายตรงกันข้าม ถ้ามันเป็น มากกว่าหรือเท่ากับก็ให้เปลี่ยนเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ หรือมันเป็นมากกว่าก็ให้เปลี่ยนเป็นน้อยกว่า ประมาณนั้นเนาะ มีใครตอบโต้ครูไหมเนี่ยทำไมไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะ
ค่ะ
เยี่ยมมาก
ค่ะ
อ่ะ มาดูตัวอย่างทีเนี้ยตัวอย่างเนาะการแก้สมการต่อไปนี้พร้อมเขียนกราฟแสดง ข้อ1 x ลบ1น้อยกว่า7เหมือนกันกับ สมการเลย ก็คือ จัดรูปก่อนตัวเลขไว้ด้านตัวเลขตัวแปรไว้ด้านตัวแปรมันก็จะกลายเป็น x ลบ1น้อยกว่า7ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็น x ถ้าเราเรียนแบบ จริงๆก็คือ จริงๆมันก็จะเป็น มันก็จะเป็น เดี๋ยวนะ x ลบ1เนาะลูกก็จะกลายเป็นเหมือนเรานำ1มา บวก เข้า ทั้ง สองข้าง เหมือนอันเนี้ย ก็จะกลายเป็น x ลบ1บวก1น้อยกว่า7 บวก1บวก1กับลบ1ด้านนี้หายมันก็จะกลายเป็น x น้อยกว่า8จำนวนจริงทุกจำนวนที่น้อยกว่า8จริงไหม เอา8น้อยกว่า8น้อยกว่า8เป็นเลขอะไรไปเราไปคิดก่อน น้อยกว่า8เป็นเลขอะไรไป น้อยกว่า8เป็นเลขอะไรไป
7ค่ะ
อะไรนะ
7ค่ะ
7
7ค่ะ
7 7เราก็มาแทน x เป็น7 7ลบ1 7ลบ1เหลืออะไรลูก7ลบ 1เหลืออะไรเหลือ 6
6 6 ค่ะ
6ค่ะ
6น้อยกว่า7จริงไหม
จริงค่ะ
6 น้อยกว่า7จริงไหม
จริง จริงค่ะ
จริง
จริงค่ะ
จริง เพราะฉะนั้นเลขที่เกี่ยวพันที่ต้องมาเขียนเส้นกราฟนี้ก็คือเลข8เอามาเขียน8เลย8 7 6 5 4 3ไปด้านนี้ก็ได้เพราะมันรู้อยู่แล้วว่าน้อยกว่า8เพิ่มมาอีกเลขหนึ่งก็ได้ เพิ่มมาอีกจำนวนหนึ่ง เป็นตัวทึบหรือตัวกลมคุณไอ้คุณนิ่งสอนแล้ว
ตัวโป่งค่ะ
กระโปรงครับ
ตัวกลมไปทางไหนไปทางซ้ายหรือไปทางขวา
ไปทาง ซ้าย
ไปทางซ้ายค่ะ
ซ้ายครับ
ไปทางซ้าย ใช่ไหมเลขต้องมาทางนี้เป็นหัวลูกศรไปด้วย ข้อหนึ่งก็เรียบร้อย ข้อสอบออกแบบนี้ทำได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ได้
มั่นใจนะอยู่
ได้
ได้ได้
บ้านก็ทำนะ
พอได้อยู่ค่ะ ได้อยู่
เนาะข้อสองโจทย์ว่าลบ 2x บวก3มากกว่าหรือเท่ากับ15เลขอะไรเอ่ยมาคูณกับลบ2แล้วบวกกับ3ยังมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ15นั่นแหละ ตัวแปรมัน เพราะฉะนั้นข้อนี้วิธีทำ จัดรูปเลยก็ได้หรือจะบวกเข้าแล้วลบออกของ3นี่ต้องมาลบเหมือนเดิมแต่จัดรูปก่อนก็ได้ลูกให้มันเป็นลบ 2x บวก3มากกว่าหรือเท่ากับ15นี่เนาะลอกโจทย์ลงมาก่อน ตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบ 2x มากกว่าหรือเท่ากับ15ลบ3พิมพ์ตัวนี้มาเลย ด้านนี้เหลืออะไร เหลือลบ 2x อยู่มากกว่าหรือเท่ากับ15ลบ3เหลืออะไร
12ค่ะ
เหลือ12เหลือ12เนาะตัวนี้จัดการเลย ลบ x ขอโทษ
-2x
ลบ 2x เนาะลบ 2x ด้านนี้ อยู่ในรูปของ ลบ 2x เนาะลูกอยู่ในรูปของการคูณตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
ดึงมาเป็น x มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ12หารลบ2แต่กฎเมื่อกี้ กฎหน้าเมื่อกี้บอกว่า ถ้ามันเป็นติดจำนวนลบ ไปคูณหรือไปหารต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายอสมการเป็นตรงข้ามใช่ไหม ครูสอนแล้วอันเนี้ย จำด้วย กลับมามันก็จะกลายเป็นเครื่องหมาย ตรงกันข้าม นี่ก็จะกลายเป็น x มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ สั่งหาร2 1เป็น2ตอบครูด้วย2เท่าไหร่12
26ครับ
สอง
2 6 2 6 12เนาะตัวนี้ก็จะกลายเป็นเหลืออะไร x มีค่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ
ลบ
น้อยกว่า ลบ 6
6
หกค่ะ
ลบ6
น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ6ก็เอาลบ6ไปคูณ อันนี้ลบ2คูณด้วยลบ6บวก3มากกว่าหรือเท่ากับ15อันนี้ ลบเจอลบคูณลบได้เครื่องหมายเลย
เป็นบวก
บวก ค่ะ
ลบคูณลบได้บวกพูดเฉพาะเครื่องหมายนะ2 2คูณ6ได้เลย
2 12
สอง
2คูณ6ได้12 12บวก3ได้อะไร
15
15
ค่ะ
ค่ะ
ได้15ฝั่งทางนี้ได้15เนาะมันได้15มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ15แต่มันมีคำว่าอะไรเท่ากับเพราะฉะนั้นอสมการเส้นนี้เป็นจริงไหม
เป็นจริงค่ะจริงค่ะ
เป็นจริง
เป็นจริงเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น เขียนเลขอะไรก่อน ค่าให้ตายไงมันก็ต้องมีอะไรเกี่ยวพันคือเลขอะไรลูก
เลข6
ลบ6ใช่ไหม
ลบ 6 ลบ
มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับลบ6ลบ6ไปทางไหน เขียนทางไหนก็ได้
ทาง ทางซ้าย
เดี๋ยว เขียนเลขลบ6ไปทางไหนก็ได้ ให้มันมีลบ6ให้เกี่ยวพันกัน แต่ที่จริงเขาจะนิยมเขียนก็คือให้มันเป็นเส้นเนี่ย ให้มันมีทั้งจำนวนเต็มบวกและเต็มลบเต็มศูนย์เนี่ยเขาอยากให้มีเป็นแบบนี้แหละ อันนี้เป็นลบ6ห่างมาอันนี้ก็ต้องเป็นขอโทษ อันนี้เป็นลบอันนี้ก็ต้องเป็น6ประมาณนี้ แต่ว่า ครูเขียนอันนี้ละเอาไปทางไหนมากกว่า หรือเท่ากับไปทางไหน
ไปทาง
ไปทางซ้าย
ไปทางขวา
ซ้าย
ทางซ้ายค่ะ
เอ้ย
อ๋อครูขอโทษครูขอโทษ
อึ
ครูขอโทษทำไมไม่มีใครทักครู
ไปทางขวา
ทำไมไม่มีใครทักครูเลย อะไรก่อน
หนูเพิ่งสงสัยตังกี้ค่ะตอนที่ครูบอกว่ามากกว่า
ฮะ ใช่ทำไมไม่มีใครทักครูอันนี้ลบอะไรก่อน ลบ5ลบ
ลบ6
6
ลบ 7
ลบ 7
ลบ8 ลบ 9
ลบ 8
แปด
9ใช่ไหมมาทางนี้นะลูกเนาะค่ามากกว่าไปทางไหน
ทางขวาค่ะ มากกว่าทางขวาค่ะ
แต่ว่ามันมีคำว่าอะไรลูก
เท่ากับ
เท่ากับ
มันมีคำว่าเท่ากับด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปเป็นแบบไหนมีคำว่าเท่ากับมันต้องทึบไหม
มันต้องทึบค่ะ
ถูกค่ะ
ต้องทึบเนาะไปทางไหนนะไปทางซ้ายหรือขวาลูก
ไปทางขวา
ขวา
ไปทางขวา
ขวา
ไปทางขวาใช่ไหม
ขวาค่ะ
ขวา
ขวาอันนี้ก็ต้องเหมือนกันใช่ไหมไปทางไหน
ไปทาง
ขวา
ขวา
ทางมากกว่าหรือเท่ากับเนาะ โอเคข้อนี้ผ่าน อ่ะข้อนี้ เขาบอกว่า เขาให้มา4คูณ 4คูณ จำนวนหนึ่ง ลบด้วย5ผลต่างของ5ก็ได้ไม่เท่ากับ 2x บวก18อันเนี้ยถ้ามองดูแล้วตัวแปรอยู่คนละฝั่งตัวแปรมันมี2ตัว แต่อันเนี้ยมันต้องใช้สมบัติการแจกแจงที่ต้องคูณเข้าไปในวงเล็บก่อน จะได้คำตอบตัวเนี้ย วิธีทำ4คูณเข้าไปในวงเล็บก็จะกลายเป็น4อะไร
4x ค่ะ
สี่ x
เอ็ก
4x 4บวกคูณลบได้เครื่องหมายอะไรบวกคูณลบได้
ลบ
ลบ
เครื่องหมายลบ
4คูณ 5ได้อะไรลูก
ลบ
20
20 ค่ะ
5
20ครับ
5 4 5 20เนาะ อันนี้ 4x ไม่เท่ากับด้านนี้คือ
สอง
x บวก18เนาะ จัดรูปใหม่ ตัวแปรไว้ด้านตัวแปรตัวเลขไว้ด้านตัวเลขตามสเต็ป ด้านนี้เป็นอะไร 4x ดึงลงมาธรรมดาแต่ด้านนี้เป็นอะไร ด้านนี้มันเป็น 2x ใช่ไหม
เป็นบวกครับ
ค่ะ
ก็กลายเป็นอะไร
เป็นลบ
ลบ 2a ลบ
ลบอะไรลูก ลบ
ลบสอง
2a
2x
เอ็ก
ค่ะ
ไม่เท่ากับ ด้านนี้ มีอะไรอยู่18ใช่ไหม
18
ก็จะกลายเป็น
18บวก
18บวกเพราะว่าอันนี้มันเป็นลบใช่ไหม
20 ค่ะ
เฉพาะสัมประสิทธิ์ข้างหน้าจัดการกัน4ลบ2เหลือ4ลบ2 เหลือ
เหลือสอง
4ลบ 2เหลือ
2x ไม่เท่ากับ
สองครับ
18
38ค่ะ
38ทีนี้ อันนี้คืออะไร ถ้าบรรทัดนี้จริงๆเราต้องเขียนนำ2มา หารทั้ง2ข้างใช่ไหม
สองข้าง
อันนี้มันเป็นเบบี ที่จริงเราไม่ทำก็ได้เราเข้าใจแล้วเวลาทำโจทย์ก็ไม่ต้องไปมัวเขียนแบบนี้คือตัดไปเลยมันช้าเวลาไปทำโจทย์ช้อยอ่ะเพราะว่าเวลามันจำกัดไงเขาให้เวลา1ชั่วโมงทำ40ข้ออย่างเงี้ยมันก็จะไม่ทัน นี้ก็แต่ว่าเราเรียนแล้วก็ ทำก็ได้ ก็เป็น38หาร2 2ตัด2 2เท่าไหร่ได้38 2 1เป็น2 2 1เป็น2เศษ1 2เท่าไหร่18
19ครับ
2 9 18ก็เป็น19
19ค่ะ
x ต้องไม่เท่ากับ19เป็นได้ทุกตัวยกเว้น19
19
เขียน19ด้านนี้เป็นเลขอะไร20 21 เนาะ18
20
17 x ไม่เท่ากับ19ด้านนี้ก็เอา ด้านนี้ก็เอาไม่เอาเฉพาะ19
19
อันนี้ ข้อ4บอกว่า 4x หาร3บวกด้วย11น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2x หาร6บวก15แต่มีหลักอยู่ หลักเกณฑ์บอกว่าหลักการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว1ใช้คำว่าย้ายอีกแล้ว แต่ทางคณิตศาสตร์ใช้ไม่ได้แต่ครูแบบ ลักไก่ย้ายตัวแปรไว้ไปไว้ข้างเดียวกันและย้ายตัวเลขไว้ข้างเดียวกันเพื่อความเข้าใจของนักเรียนครูเลยใช้คำว่าย้ายให้ ถ้ามีเศษส่วนให้กำจัดตัวส่วนโดยใช้ครน.คูณตลอดครน.เราเรียนแล้ว ครูจะไม่พูดถึงอีกในหัวข้อนี้ งั้นก็ ให้มาดูวิธีทำเลย เน็ตหลุดไหมหรือยังอยู่กันอยู่เนาะ ตอบครูหน่อย
ยังอยู่ค่ะ
อยู่ อยู่ค่ะ
ยังอยู่เนาะอ่ะ
อยู่ค่ะอยู่ค่ะ
ข้อนี้ อยู่เนาะ ข้อนี้จัดรูปก่อน ก็จะกลายเป็น 4x ส่วน3ลบกับ 2x ส่วน6เท่ากับ15มาอยู่ด้านนี้แล้วก็เป็น15ลบ11ข้อนี้ก็จะเป็นดึงลงมาก่อนคือ 4x ส่วน3ลบกับ 2x ส่วน6เท่ากับ4ลบ11 4ลบ11เหลืออะไร ครูขอโทษ15ลบ11ครูขอโทษ15ลบ11 ครูเราไปบอกคำตอบกันละ
สี่ ค่ะ
เหลือ 4อ่ะข้อนี้ตรงนี้แหละก็คือคอรนอ
เหลือสี่ค่ะ
คอรนอของเราก็คือ
ไม่แน่ เสียงพัดลมผู้ใดหนิ
<laughs> คอรนอ คอรนอปิดพัดลมด้วยลูกปิดพัดลมด้วยคอรนอคือ3กับ6ก็มาหาคอรนอ อ่ะคอรนอเนาะ ใช้สูตรคูณแม่3ก็ได้3 1เป็น3 3 2เป็น6แล้วก็ตัวเนี้ยคูณกันก็จะกลายเป็น3คูณ2ไป คูณ1ตัวนี้แหละ ก็จะกลายเป็นคอรนอคือ6ก็นำ6มาคูณตลอด พัดลมใครลูกไอ้ธีรพัฒน์บอกว่า
อี
เสียง
อี
ครูครับเสียงพัดลมมันดังครับครู
พัดลมดังมาก เสียงพัดลมมันดังอ่ะลูกรบกวนหน่อยลูกปิดพัดลมลูก พัดลมหรือว่า ลมพัดของที่บ้านเขาเย็นดีหรือเปล่าลูก นำ6มาคูณตลอดเนาะก็จะกลายเป็น 4x ส่วน3คูณ6ลบด้วย 2x ส่วน6คูณ6เท่ากับ4คูณ6ตัด3 1เป็น3 3 2เป็น6 6ตัด6หาย ด้านนี้เหลือคูณเข้าไปเลยก็จะกลายเป็น 8x 4 2เป็น8นะลูกเนาะ4 4คูณ2อ่ะ4 2เป็น8ก็จะกลายเป็นลบ 2x มาเหลือ 2x เนาะเพราะ6ตัด6ไปแล้ว เห็นเนาะ มัน6ตัด6ไปแล้วตัวเนี้ย
หกสองเอ็ก
ใช่เหลือ 2x ลูกก็เท่ากับ
อุ๊ย
4 6 6 4 6 4 24ลบกันสัมประสิทธิ์ตัวนี้กับตัวนี้ลบกันได้เลย8ลบ2เหลือ8ลบ2เหลือ
หกค่ะ
หกครับ
6อะไร
ลบเอ 6 x
หกเอ็ก
6x เท่ากับอะไร
เท่ากับ24
24นำ6มาหารทั้งสองข้างเราไม่พูดแล้วก็ x เท่ากับ24หาร6ไปเลย
หก
6เท่าไหร่24
64
สี่ครับ
6 1เป็น6 6 4 24 x ตอบ
x เท่ากับ 4
ขอโทษขอโทษ ขอโทษครูผิดเครื่องหมายแต่แรกแล้ว
น้อยกว่าเท่ากับ
น้อยกว่าหรือเท่ากับครูเขียนมาจะเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ เห็นไหมครูบอกว่าต้องทักครูด้วยทำไมไม่มีใครทักครูเลย พวกนี้ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ4เนาะ เขียน เส้นกราฟเราต้องมีเลขอะไร เลข4เกี่ยวพันแน่นอนน้อยกว่าหรือเท่ากับ4มีเลข4เลข5 3 2 1 0เนาะ ก็จะกลายเป็น เขาบอกว่ามากกว่าหรือเท่ากับเพราะฉะนั้นรวม
ลง
x น้อยกว่าหมด
น้อยกว่า
น้อยกว่าหรือเปล่าคะครู
เห็นไหม นี่แสดงว่าฟังอยู่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับเนาะ x น้อยกว่าหรือเท่ากับไปทางไหน
ไปทางซ้ายค่ะ
ไปทางซ้าย
ไปทางซ้ายแล้ววงกลมเป็นไงมันมีคำว่าเท่ากับ ตรงจุดมา
ทึบค่ะ
ชี้ไปทางซ้ายเนาะ เยี่ยม อ่ะ คุณนิ่งขอสไลด์เปล่าหน่อย เอาข้อนี้นะ ครูใช้แบบฝึกหัดในนี้เลย ใครเป็นรูปนกกระจอกเทศเนี่ย ใครวะนิ่ง ไออ่านว่าอะไรครูอ่านไม่ออกว่ะภาษาอังกฤษนะ ใครเป็นรูปนกกระจอกเทศฮะ
พิมพิกาค่ะ พิมพิกาค่ะ
ห้องไหน ห้องไหนพิมพิกาคืออยู่ห้
ห้องสอง
ห้องสองครับ
องสองเหรอ โอ้ไม่น่าเธอสวยที่สุดเลยห้องสอง
ไอหัวหน้าห้องของครูไอหัวหน้าห้องอะ
เอาเหรอ
ครับ
ขอโทษนะเพราะว่าเปิดมา2 อาทิตย์ครู ต้องเห็นหน้าครูจะรู้เลยว่าเป็นหัวหน้าครูแต่ว่าใช้นกกระจอกเทศเป็น
ครูจำนักเรียนไม่ได้
โอ้ ฮะ
ครูจำนักเรียนไม่ได้เฉย
ครูยอมรับนะ ครูจำหน้าไม่ได้ว่าติดแมสตลอดเนาะแล้วทีนี้เราไม่เปิดแมสแล้วทีนี้ดูภาพในนี้มันเป็นภาพการ์ตูนเนาะ ชื่อภาษาอังกฤษดูสิเนี่ย บางคนเป็นตัวย่อมาใช่ไหม Z boy คือใคร เวลาเช็คชื่อเนี่ยที่เขียนว่า Z boy นั่นเนี่ย วันนี้วันที่1เนาะ1 กรกฎาคม ค่ะครูชอบสีนี้นะ ครูให้ไม่เยอะหลังจากที่ครูสอนไป4ข้อเมื่อกี้นี้ ส่งใต้คอมเมนต์เลยนะ แต่ครูว่าเห็นโจทย์ปั๊บน่าจะตอบได้เลย เพราะว่าเดี๋ยว ไอ้โพสต์นี้คลิปนี้เนี่ยที่เราคุยกันเป็นไลฟ์สดอยู่เนี่ยลูกมันจะไปอยู่ใน ห้องของ Facebook นะ ใครไม่ทันก็บอกเพื่อนไปดูในนั้นต่อแล้วก็ทำแบบฝึกหัดครูส่งใต้โพสต์ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลย โอเคไหม
โอเคค่ะ
27คนของครู
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ห้องสองเนี่ยเข้ามาบ้างไหม
ผมครับผมเข้ามา
เข้ามาค่ะเข้ามาค่ะ
โคฮวดครูเข้ามาหรือยังโคฮวดครูนะ
เขาบอกให้ผมเอางานไปให้เขาลอกอยู่ครับ
อ๋อ แล้วบ้านเขาไม่มีเน็ตเหรอหรืออะไร
มันไม่ได้โหลดแอปมาครับครู
ไม่ได้โหลดแอปมา
ใช้ไอโฟนอย่างดีไม่โหลด
<laughs> รอลอกเพื่อนไง
ครูครับจดไหมครับ
แต่ว่า ห้องหนึ่งอันนี้ไม่ทำแบบฝึกหัดลูกจดเลยก็ได้อันเนี้ยยังไงก็ได้ทำแบบฝึกหัดห้องหนึ่งกี่คนเนี่ย ห้องหนึ่งมีเสียงห้องหนึ่งไหม
มีค่ะ
มีค่ะ
ตอบมามีค่ะเลยลูกเพราะว่าครูมองไม่เห็นใครตัวเนี้ยนะ
มีค่ะ
ขึ้น
มีค่ะมี
เยี่ยมมาก
มีค่ะมีค่ะ
มีค่ะ
มีค่ะ
เออครูได้ยินแล้วบ่ต้องเว้าดู๋
อ่า
<laughs> ห้องสามมีไหมนี่ห้องสาม
มีค่ะ
เงียบเอา ห้องสามมีกี่คนขอเสียงหน่อย
มีหนึ่งคนค่ะ
มีหนึ่งคน แล้วห้องสี่ล่ะลูกห้องสี่
มีค่ะ
ห้องสี่มีเนาะ อย่างน้อยก็มีห้องสี่อยู่ เอาง่ายๆแล้วกันให้ไม่เยอะ3ข้อเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปจะได้เรียนวิชาอื่นแล้ว 3ข้อเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ข้อหนึ่งตอบอะไรข้อหนึ่งตอบเท่าไหร่ลูก มีใครทำแล้วข้อหนึ่ง
เขียนโจทย์ยังไม่แล้วเลยค่ะครู
x เท่ากับ5ค่ะ x มากกว่าเท่ากับ5
x มากกว่าหรือเท่ากับ5ใช่ไหม
5
เก่งมาก เป็นคำตอบที่ถูกเลยข้อนี้ แสดงวิธีทำด้วยนะ ของครูมีเรียนอีกวันไหน ของครูมีเรียนอีกวันไหน จำตารางได้ไหม
จำไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ของครูมีเรียนอีกวันการงานนะลูก การงาน ไปดูติดตามในเฟซตลอดนะว่า ครูจะสอนแบบคลิปหรือว่าครูจะให้ ใบงานหรือครูจะมาออนไลน์นะเดี๋ยวครูจะบอกอีกครั้งนึงเดี๋ยวเจอกันก่อนเรียนอ่ะเดี๋ยวครูส่งลิงก์ไว้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเป็นวัน อังคาร 9:30 น.นะลูกเริ่ม 9:30 น.แล้วก็วันพุธเป็น 10:20 น.แล้วก็วันพฤหัส 8:40 น.นะคะโอเค
8:40
ค่ะ
วันนี้ของครูก็ อย่าลืมขอโทษ วันที่ครูนัดสอบ ครูนิ่งนะวันที่5เพราะฉะนั้นครูขอย้ายตารางนิดนึงของครูนิดนึงนะเพราะว่าวันที่5มันเป็นวันอะไรครูนิ่ง วันจันทร์เลยใช่ไหม ว่า
มันไม่มีเวลาเรียน
ไม่ สอบในคาบการงานแต่วันอังคาร เป็นการงานก็ได้ถ้างั้น วันจันทร์นะลูกคาบการงานครูสอนทั้ง4ห้องนั่นแหละ แต่ว่าคณิตครูสอนร่วมกับครูนิ่งเนาะ คาบ3ของ การงานอะเปลี่ยนเป็นมาสอบคณิตให้ครูก่อนเนาะ ได้ไหมเดี๋ยวมันจะลืม
ได้ครับได้ครับไม่มีปัญหา
ได้เนาะ
ได้ค่ะ
ครับ
และทีนี้ คาบคณิตวันอังคารเป็นคาบการงานนะ ถ้างั้นอะเปลี่ยนเฉพาะกิจเฉยๆแต่ที่
ค่ะ
จริงก็อันเดิมนั่นแหละเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะเป็นออนไลน์นะสอบออนไลน์นะคะ
ค่ะ
เป็น ส่งลิงก์ให้แล้วก็เข้าไปตอบนะคะ สอบใครสอบมันนะลูก เช็คคะแนนตามงานสอบนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้ามีปัญหาในเรื่องของอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์เนี่ย ก็ ครูก็อนุโลมอยู่นะคะ แต่ว่าอยากให้สอบ แต่ว่ามันก็มีที่ว่ามีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตกับเรื่องโทรศัพท์จริงๆครูเข้าใจอยู่แต่ว่าเดี๋ยว ครูขอให้ได้มากที่สุดแล้วกันเหมือนวันนี้เข้ามา27คนครูดีใจมากเลย ที่แรกครูลุ้นกับครูนิ่งอยู่ว่าจะเข้ามาเยอะไหม ก็ขอบใจนักเรียนที่เข้ามาเรียนในคาบของครูนะคะ
ครับผม
เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้เวลาไปนอนแล้ว
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาไปนอนแล้ว
ค่ะ
ผมครับผมไปนอนแล้วครู